สวัสดีครับ ผมเด็กวัดถนัดเล่านะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันหรือว่าเล่าเรื่องที่เราจะเคยพบเคยเจออยู่แล้วนะครับ แต่มาเสริมเติมแต่งให้รู้สึกว่ามีอรรถรสนะครับ เราทุกคนก็ คงไม่ พ้น เรื่องราวของการทำบุญอยู่ดีนะครับ ก็เวลาเราไปทำบุญนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่แรกเลย ก็จะมีเรื่องราวของการสมาทานศีลก็ได้กล่าวไปแล้วในเพจแรกๆนะครับ สมาทานศีลนะครับ แล้วก็รับพรเมื่อถวายทานเสร็จและพิธีเสร็จ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะมีเรื่องราวของการกรวดน้ำ กรวดน้ำก็จะมีสัมโมทนียกถากล่าวถึง ผู้ร่วงรับวายชนไปแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่พิธีการในเรื่องราวของ ที่เป็นภาษาบาลีนะครับ ก็คือกรวดน้ำ คำว่ากรวดน้ำนั้นหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคย กับเรื่องราวของที่กรวดน้ำ ก็ แล้วก็จับวงแล้วก็ตั้ง กรวดน้ำในช่วงที่พระยะถานะครับ เราก็จะรินน้ำนะครับ ก็บางคนอาจจะคุ้นเคยนะครับ เกี่ยวกับการเอามือไปรองนะครับ ก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ถ้า จะเป็นก็คืออาจจะลองเพื่อไม่ให้น้ำหกเลยมากทีเดียวอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คือ เราก็อุทิศเจาะจงให้กับ บุพการีนะครับ ผู้วายชนไปแล้ว หรือว่าสรรพสัตว์ที่ ทั้งหลายในโลกนะครับ ไม่ได้เจาะจงชื่อก็ได้เจ้ากรรมนายเวรภูตผีปีศาจ ต่างๆ เทวดาที่ดูแลเราดูแลรถดูแลบ้านนะครับ ครูบาอาจารย์ต่างๆ นานานะครับ ที่ไปตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้ ได้รับ แล้วเป็นทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แต่ถ้า เราเตรียมน้ำนะครับ ไว้ก็ดี หรือว่าสถานที่เขาเตรียมไว้ให้ก็ดี แต่ถ้าเราลืมเตรียมนะครับ ก็ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เข้าสู่พิธีการแล้ว นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องรีบหา ก็ตั้งพนมมือนะครับ แล้วก็ ตั้งจิตอุทิศ นะครับ บุญกุศลที่เราทำครั้งนี้ส่งให้ผู้วายชนต่างๆนะครับ ที่เรานึกชื่อออกนะครับ และนึกไม่ออกด้วยดี นะครับ เจาะจงก็ได้นะครับสรรพสัตว์ต่างๆ ไม่เจาะจงก็ได้นะครับ ก็เราบางครั้งเราอาจจะไปยึดติดกับพิธีการว่าจะต้องมีที่กรวดน้ำ แต่ถ้าไม่มีที่กรวดน้ำปุ๊บเรารู้สึกหงุดหงิด การทำบุญครั้งนี้ได้บุญนะครับ อาจจะเจือปนด้วยโทสะแล้วก็โมหะเข้าไปด้วย ถ้าเพราะฉะนั้น การทำบุญที่ดีก็ไม่ต้องไปยึดติดกับรูปแบบวิธีการมาก ก็คือได้บุญทั้งหมด ก็มาถึงเวลาแล้วไม่มีก็ว่าไปตามนั้นเลยตั้ง พนมมือแล้วก็ตั้งจิตอุทิศไปให้ดีนะครับ ส่งจิตส่งใจไปดีกว่า เอาจิตเอาใจมาอยู่กับปัจจุบันจะได้กุศลมากกว่า ไปนึกว่าอ้าวทำไมไม่เตรียมกันมา งานก็ออกจะใหญ่โต นะครับทำไมคนนู้นไม่เตรียมคนนี้ไม่เตรียมนะครับ บุญที่ได้ก็อาจจะเจือปนไปนะครับไม่ ด้วยโทสะด้วยโมหะอาจจะทำให้หงุดหงิดนะครับ ก็ทางที่ดีก็ตั้งมือตั้งจิตกับการกรวดน้ำเป็นแค่รูปแบบและวิธีการที่ทำสืบเนื่องกันมาไม่ได้บอกว่าอะไรถูกแล้วว่าอะไรผิดนะครับ แต่ถ้าเมื่ออยู่ปัจจุบันดีที่สุดไม่มีก็คือไม่มีตั้งจิตอุทิศจิตเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ วันนี้ก็คิดว่าคงได้สาระและมีประโยชน์นะครับเขาบอกว่าอย่ามั่งอย่ามีก็อย่าทิ้งพระนะครับเพราะยามเมื่อม้วยมรณะก็คงไม่พ้นพระอยู่ดีนะครับ เด็กวัดถนัดเล่า ก็คงมาแบ่งเรื่องเบาๆแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจนะครับ ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทาน ถ้าแน่ๆก็ฝากกดติดตามเพื่อจะได้เจอกันในครั้งถัดไปนะครับครับ